ค่ะ ทักทายกันนะคะ สิบเอ็ด มีนานะคะ ครบรอบหนึ่งปีทำ YouTube นะคะ เพื่อนๆ วันนี้บรรยากาศสวยมาก สวยมากแอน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 สวยไหมคะ เบิ้งพี่น้องเบิ้งงามบ่พี่น้องงามบ่อ้า พี่น้องเอ้ยเบิ้งพี่น้องงามเอาอ่ะเขาเอิ้นว่าหยังสวยไหมคะฮัลโหลสวยไหมคะสโนว์พี่น้องสโนว์งามบ่งามบ่พี่น้องแอดแอดแอดสิพาไปเบิ่งสโนว์พี่น้องงามอุบาทพะโลสะออนไปเบิ่งนะพี่น้องโอ้ยบันไดบันไดบ้านนี่พี่น้อง <laughs> วันที่สิบเอ็ดวันนี้ครบรอบหนึ่งปีนะคะครบรอบหนึ่งปีเฮ็ดเอ่อ YouTube แล้วพี่น้องเด้อขอบคุณนะคะที่ฝากที่กดติดตามให้นะคะมีคนติดตามให้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าคนแล้วนะคะเมื่อวานได้มาสองคนแล้วนะคะอืมประเทศนอร์เวย์นะคะงามบ่พี่น้องงามบ่เออเออเอองามบ่เออสิกล้าลงบ่พี่น้องกล้าลงบ่บ่กล้าลงหรอกพี่น้องเอ้ยตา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 ยสวยไหมคะสวยไหมคะงามบ่พี่น้องงามบ่งามบ่อยู่นี่นะคะลิกติกพี่น้อง พี่น้องเอ้ยเอาเฮบ่อยๆมาเนี่ยพี่น้องเอ้ยโอเคนะคะอยู่นี่นะคะมาเด้อพี่น้องเด้อมาดามอยู่บ้านนะคะมาดามพี่อยู่บ้านนะคะมึงพี่น้องมื้อคืนตกมื้อคืนมือแค่มื้อคืนมือเดียวนี่พี่น้องมื้อคืนมือเดียวนี่พี่น้องแค่มื้อคืนนะคะเต็มอยู่เด้โอเคนะคะบ๊ายบายอย่างนี้นะคะอย่างไงพี่น้องเบิ้งพี่น้องเป็นไงโอเคนะคะงามงามบักงามเนี่ย บ๊ายบาย รักนะคะทุกคนขอบคุณมากนะคะที่กดติดตามให้นะคะ วันนี้ครบรอบหนึ่งปีนะคะสิบเอ็ดมีนา สิบเอ็ดมีนาสองศูนย์นะคะ เริ่มทำนะคะ ครบ มันงามงามงามเนี่ยได้ไทยเบิ้งพี่น้องงามงาม วันนี้ว่าจะไปซื้อกับเขาพี่น้องก็ไปบ่ได้อีกแล้วล่ะบ๊ายบาย คือว่าเกินบ้านก็พี่น้องบ๊ายบายรักนะคะ หน้าตาบ่หลังพี่น้องก็อยากมาถ่ายวิดีโอให้เบิ้ง <laughs> บ้า